มาครับวันนี้งานบุญนะครับสำนักสงฆ์จันนิมิตรชะอำเพชรบุรีครับสร้างโบสถ์นะครับ โหนี่ครับ เงินที่ทุกท่านบริจาคมานะครับนี่ดูโทเครื่องอีซู 6B ดูรา8น็อตเครื่องอะไร EH 700ป่ะเนี่ย เบก้า27อ่ะ โอ้เดี๋ยวสองนะครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ มาครับวันนี้งานบุญนะครับสำนักสงฆ์จันนิมิตรบ้านหนองเผาถ่านชะอำเพชรบุรีครับ นี่ครับวันนี้ก็ คือทางวัดเนี่ยเขาขอมานะครับเพราะว่า จะมีการสร้างโบสถ์นะครับ มีการถมพื้นที่เพื่อสร้างโบสถ์นี่ครับ แนวเขตประมาณนี้ นี่ ประมาณ1งานสูง1เมตร คาดไว้ประมาณสัก70เที่ยวนะครับ ก็ ซื้อที่บ่อไว้50เที่ยวครับก็เป็นเงินจากที่ผู้บริจาคเขาบริจาคมา ก็ บอกเลยว่าบุญใหญ่ครับสร้างอุโบสถ นะ ชาวพุทธรู้กันดีครับสร้างอุโบสถ ถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยครับ เพราะว่า มีวัดก็ต้องมีอุโบสถ ซึ่งที่นี่ก็ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับก็เดี๋ยวเขากำลังขอวัดอยู่ก็น่าจะใกล้แล้วครับ ก็เดี๋ยวดำเนินการเตรียมพื้นที่ในการสร้างไว้ก่อนเลยครับ รถไถครับผม รถไถ มาจากแค่ใหญ่ครับ คนขับอยู่ที่ไหนนะพี่กาย นี่ครับเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ โอ้ แจ๋วเลยเนี่ย ทำพื้นที่จอดรถครับ เผื่อมากันเยอะนะเดี๋ยวไม่มีที่จอดเพราะว่าวัดค่อนข้างที่จะแคบเลยครับ ทำพื้นที่ให้มันจอดได้ก่อน ก็รถไถมา2คันครับ พี่กายแล้วก็พี่โต้นะครับนี่พี่โต้ นี่ เจ้าของรถก็นั่งอยู่ครับนี่ครับ ให้คนขับที่ไมค์คันหนึ่งมวยแทนนะครับพี่กายเขาคันนี้เลยครับ คันนี้นะครับขับโดยพี่โต้แค่ใหญ่ รถเขาคือคันนู้นเลยครับ M108S แค่ใหญ่นะออกจากบ้านมา6 โมงเช้าถึงวัด7 โมงเช้า เดินทาง1 ชั่วโมงครับผม รถไถนะแน่นอนจัดทุกคนจริงๆพี่ทูจะมาอีกคันหนึ่งนะแต่ว่าติดธุระพี่ทูบ่อโพง แล้วก็ คันนี้นะครับ เป็นรถของพี่กายนี่พี่กายหนองจอกนะครับ เหมือนมีรถเข้ามา1คันแล้วนะครับ โอ้ ใครเนี่ย พี่ออฟโชคพันนุ้ย นี่มาแล้วเว้ยคันหนึ่งนี่ครับพี่ออฟโชคพันนุ้ยนะครับมาแล้ว1คันนะครับ เอาลูกรางมานะครับ เดี๋ยวให้พี่เขา เทปูหน้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะยิงทางเข้าไปนะครับคือต้อง safety ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจมพอจมแล้วเดี๋ยวมันยุ่งนะครับ นี่ ก็คือว่ามางานบุญเนี่ยเราไม่อยากให้รถใครเสียหายนะครับก็คือว่าอยากให้มาแบบ happy จริงๆ แบบว่าดิ้นติดลมอะไรเงี้ยก็แบบโอ้นะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ แน่นอยู่แน่นอยู่ ไม่จมไม่จมแน่นอยู่เนี่ย โอเคไหม เที่ยวแรกครับมาแล้วครับ สาธุสาธุครับผม มาชมชุดรถไถสักหน่อยนี่ครับ โอ้ พร้อมจอดพร้อมจอด มีที่จอดแล้ว โอ้เสียงหวานไหม งานนี้สำหรับคนขับนะ <laughs> เราเปลี่ยนรถขับมั่ง ตัวแรงตัวแรง M108S อ้าวมาแล้วครับสายบุญครับผมโอ้นี่ครับ โอ้พี่ต้อมนำมาเลยพี่ต้อม ทีมงานคณะพังหนองสาราครับ วันนี้มีพี่ต้อมพี่อ้วนนะครับ นายเอฟ นี่ครับเดี๋ยวจอดตั้งขบวนนี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวตั้งขบวนนี่ก่อน เดี๋ยวเจ้าตั้งขบวนนี่ก่อน เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยว ตั้งขบวนนี่ก่อน
แล้วพวกกันมาวะ
ลาเลีย กำลังมา เอาหลังที่ปากท่อนะ
นะแล้วพ่อไอ้เราเป่าเมานี่
ใช่ พอดีช่างเล็กเขาฝากตังค์มาซื้อหน่อย ไอ้น้อยจัด เอาไหนมาเนี่ย
พอทูนะ
อ๋อโอ้เพียบเลยเนี่ย
เอาพ่วงมาพ่วงเราได้
อ๋อ นี่มาจากเขาย้อย นี่ โอ้ นี่ครับ โอ้โห แทบล้นเลยเนี่ย โอ้ทุกคนงานบุญสุดยอดมากเลยนะฮะโหนี่ครับ เงินที่ทุกท่านบริจาคมานะครับโหได้สุดยอดเนี่ย แน่นๆครับจุกๆทุกคันเลย เซตนี้มีข่าวต่อเซตนี้มีข่าวต่อ
ต่อครับ
แน่นอน นี่ พี่ออฟ พี่ออฟ พี่ออฟมาเที่ยวสองพี่ออฟแน่นอนมากพี่ออฟมาเที่ยวแรกครับเมื่อเช้าฮะแล้วก็นี่เที่ยวสองนะครับ เกียรติอมร ทีมงานนี้ก็มานะ ทีมงานนี้ โอ้ สุดจัด เสียเจชัดเจนนี่ครับมาจากหัวหินสวัสดีครับพี่เจสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากนคร
หัวหินครับ
หัวหิน
ครับผม
แน่นอนมาก
อีกคันนึงไปเติมลมอยู่ยางรั่ว
อ้าว
ตักขึ้นแล้วตักขึ้นแล้วรถยางรั่ว
ยังรัว
ไปเติมลมตัวน้อยกำลังเอาอยู่แล้ว
อ๋อ สวัสดีครับพี่
ครับ
มาจากไหนครับ
มาจากหัวหินครับ
หัวหินที่มานะครับพี่
เจเจครับผม
มาด้วยเอาด้วยกันโอเค แน่นอนจัด ครับผม โชคชาวบางรัก สวัสดีครับ มาจากไหนครับพี่ มาจากไหนครับ
เอาไปครับ
บ่อฝ้ายโอ้โหสุดยอดขอบคุณมากครับพี่ มาจากบ่อฝ้ายนะครับแน่นอนจัด คันนี้ก็ รถแถวนี้เนาะ นี่ครับ อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับพี่
อยู่อุดรครับ
อ๋อ
รถ
นี่ อูอินตาล โอ้วันนี้ทุกคนที่มานี่คือมาด้วยใจกันจริงๆนะครับมาด้วยใจกันจริงๆโอ้สุดยอดมากเลยนะ ก็คือเขาแบบ มาด้วยแรงกระทาครับ เดี๋ยว รอบสองพี่ล่ะ แน่นอน เดี๋ยวเอามาลงก่อนทำทางหน้าครับ ชุดนี้ลงก่อนครับ เดี๋ยวไปเอาเที่ยวหนึ่ง พี่อ้วน น่าจะเข้าได้ไม่มีปัญหานะเพราะว่ามองมันแน่นอยู่ ถ้าไม่ติดที่ว่ามันย่ำไปย่ำมาแล้วมันยุบเรื่อยนะ โอ้โหยกหน้ายกหน้า ยกหน้ายกหน้า นี่5 เที่ยวแล้วครับ เที่ยวที่5โอ้โห KM เที่ยวที่6คันแล้วครับ ตอนนี้เมื่อเช้ามารอกันประมาณ15คันแล้วครับ ซื้อที่บอกไว้ประมาณ50เที่ยว นี่ดูโทเครื่องอีซู 6B ชุดหัวหินครับ เสียเจชัดเจน15 คันตอนนี้ โชคปรีชา อันนี้ชุดหัวหินนะครับ เดี๋ยวไปเอาอีกรอบใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปเอาอีกรอบ
สุดยอดทีมงานหัวหิน
ไปที่เครื่องที่ปั๊มลมของเราอะ
นะ
ปั๊มลมยางไงเลยวะ
<laughs>
เมื่อกี้คันหน้าไม่รู้ออกมาดำเลยนะ
นี่กันนี่ วนไปเติมมา
เดี๋ยววิ่งเที่ยวพอดีแล้ว
เอายังดูอ่ะ เส้นไหนครับ เส้นไหนพี่
เส้นไหนฝั่งนู้น
อ๋อเส้นไหนฝั่งนู้น ฟ้องบริการ มาแล้วฟ้อง ชุดนายกิจนะครับ โอ้ ชุดนี้น่าจะเอามาเองนะ รู้สึกว่าเขาจะเอามาจากบอไหนนี่แหละ เดี๋ยวถามก่อนว่าเอามาจากไหน เพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกลูกรังไพฑูรย์เขา15 เที่ยวแล้วครับ จะถามฟ้องก่อน โอ้แข็งอยู่วะเนี่ยไม่น่ายุบมั้งเนี่ย ไปไหน
มาจากบึงครับ
บึ้งโอเค ของบริการทีมงานนายกิจ แน่ บอกการ์ตูนสุดหล่อ นายกิจนายกิจ แน่ ล็อกกี้ เฮ้ย 6BG นี่หว่ากัน
อะไรแรงน้อย
เขา
เดี๋ยวไปเอาอีกรอบนะ บอตูน บอกไงนะบอตูนไม่ต้อง หลันนึงเว้ย
นี่ หมดยังอ๋อหมดแล้วเว้ย นี่ครับ ใครมาจากไหนมั่งเว้ยเนี่ย <laughs> ถึงเวลางงไปหมดครับ ไม่รู้ว่ากี่เที่ยวกัน ทีมงานแจ็คเซอร์วิส เสียท่องโชคทรัพย์สิน อีกเที่ยวหนึ่งครับ กี่เที่ยวแล้ววะเนี่ยสวัสดีครับ นายกิจ
เอาเที่ยวละของเที่ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาดินที่บ้านมา
อ๋อมากี่ครั้งครับวันนี้
นี่แหละมาทีมกันเองนี่แหละสบายสบาย
อ่า
ขอแบกกันมาได้มาเนี่ยแบกกันดีกว่าเต็มไวๆดีกว่า เต็ม
นี่เสียท่อง จัดเต็มเลยครับ เนี่ย อีกเที่ยวหนึ่งครับไปละ ขอบคุณมาก น้องฟิลดอนขุนห้วยนี่ NPR 115โอ้โหจัดเต็มเลยครับ เอาว่ะ จัดเต็มมาเลยว่ะ นี่ ชุดนี้น่า จะบ่อไพฑูรย์ น่าจะเป็นลูกรังบริจาคนะครับอันนี้ โอ้ เดี๋ยวรู้สึกว่าจะไปเอาเที่ยวสองอะไรคันนะดูแล้วเนี่ย อูอินตานคันนี้ก็รถในหนองประทานนะครับคันนี้ นี่ชุดปาทีป นี่ครับสายบุญนะครับสุดยอดมากวันนี้ เที่ยวสอง โอ้กระบะ4 เมตร หัว3 ไม้ทรงสวยนะ อ้าว ฝาท้ายเปิด โอ้ โอ้5 สูบ5 สูบ ทีมงานหนองประทานครับ รู้สึกว่าทีมงานป่าทีบนะ เดี๋ยวพื้นที่นะฮะพื้นที่ก็มานะครับ8 น็อตไปเลยเว้ย นี่หวยเทค8 น็อต ทีมงานป่าทีบสั่งลุย อุ้ยคันนี้แหนบหน้าทุกคน อุ้ยแหนบนอกด้วย นิ่มหน้าดูเว้ย โอ้ดูร่าง8 น็อตเครื่องอะไรเนี่ย EH 700ป่ะเนี่ย รถนายเต้ย มาด้วยมาด้วย อยู่กับทีมงาน พี่เบิร์ตชะอำนะครับ สุดยอด เบิร์ตแมคโครชะอำ หนึ่งบ้านพลี พลัง6สูบครับ อีซู 6B นี่ชุดพี่เบิร์ต ชะอำนะครับ โอ้คู่นี้ครับ ฮีโน่ทั้งคู่โฉบเลยนะเนี่ย โฉบเดียวกันนะเนี่ย ชุดชะอำครับ หนึ่งบ้านพลี แน่นจัด สวัสดีครับ แชมป์เอเย่นอะไรแต่งนี่ครับผู้สนับสนุนนะ <laughs> นี่ทีมงานแมคโครชะอำครับ เสียเบิร์ดแมคโครชะอำหนึ่งบ้านพีแล้วก็เสียชัยวินเทจนี่มาด้วยครับมาหลายคันเลยครับวันนี้ครับ เอฟสายรุ้ง โชคสองพี่น้องเบิร์ดแมคโครชะอำ ว่าคันนี้เสียงแซดดีไหม ขอมาพี่สวัสดีครับ โอ้ เอามาท้ายเปิดแบบตู้ข้าวด้วยว่ะคันนี้
ทีมงานแจกอาจารย์
ทีมงานกระจาน
ครับ
อ๋อ เอามาจากที่บ้านใช่ไหมครับ
ที่บอเลย
ที่บอเลยทีมงานไหนครับ
เพชรใส่ลุง
เพชรสายรุ้งอ๋อ ขอมากครับ แกกระจานแกกระจาน นี่นั่งงานนี้ ลงมาเลยพี่ต่อนี่ยุ่งเลยเนี่ย <laughs> วุ่นวายแน่นอนเนี่ย ถ้าเกิดมาพี่มาไปช่วยไง
เอาช่วยกันโบด้วย
เดี๋ยวมาถ่าย3 คันเลยครับ พี่โต้พี่กาย แล้วก็ M60 M62 แล้วก็108พี่ใหญ่เลย อ้าว10 ล้อก็มา รู้สึกว่า10 ล้อกูคนหน่อยนะครับ โอ้เด็กกล้าเด็กกล้า อย่าจมนะ โอ้ พี่ใหญ่พี่ใหญ่สุดยอดเลยครับ เบก้าสมเจ็ด สีม่วงสวยเว้ย อ้าวคันนี้ ไปอยู่บ้านไหนแล้วเนี่ย โอ้ ยางเบียดซุ้มมาเลย รถขายไหมคันนี้ น่าจะโกนหน่อยนะครับเอา10 ล้อมา อ้าวสวัสดีครับ อีโกหน่อย คันนี้ขายไหมคันนี้
ขายครับผม
เท่าไหร่ครับ
980,000ครับ
980,000สเปคยังไงครับ
คันนี้เป็นเครื่องยูโร2 อัพโบแล้วเป็นเกียร์อีตันไล่รอบมาแล้วครับผม
ครับ เอตัน อ๋อ
ครับผม
98 27ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพร้อมใช้ครับผม
โอเคผม ตามขอบมากครับ โอ้โกนหน่อยตอนคุณช่วยนะครับคันนี้ขายนะเมกา27ยูโร2ครับเกตันนะฮะ ไล่รอบมาแล้วสเปคลงตัวให้นอนกระบงกระบะตรง
นี่ก็ของพี่อีกคันนึงนะ
ล่ะขายไหมครับ
คันนู้นซื้อจากผู้ใหญ่น้องมา
อ๋อครับ อันนี้ก็ของพี่หน่อยนะครับของโกหน่อย คันนี้อดีตอยู่ที่พี่น้องนะครับอดีตรถพี่น้อง เดี๋ยวยกหน้าเอาเด้ ว่าและมาเยอะไอ้นอน เพราะว่ายางเบียดซุ้มมาเลยครับ โอ้โหหน้าแทบยก พลัง 7B ครับ มาดูรถไถสักหน่อย พี่ใหญ่ M108 อัดกองครับ โอ้ สุดยอด เลย108นะไล่โค้งแล้วครับ ไล่โค้งเรียบร้อย เสียงมันยังหวานเลยครับ กำลังดีจัด คันนี้อยู่ข้างบนครับตัดยอดครับตัดพื้นที่ข้างบน รถไถของพี่ตะนะครับพี่ตะหนองประทาน บ้านเขาอยู่แถวนี้แหละครับ ลูกพี่อยู่ไหนครับเนี่ย มาจากไหนครับ อ๋อพื้นที่นะครับพี่ตะนะฮะ M60 โอ้โหพี่น้อยก็มา นี่ พี่น้อยนะครับ สวัสดีครับพี่ เอาอะไรมาครับ อ๋อโอเค พี่น้อยมาลงทำบุญนะครับ เดี๋ยวจอดนี่ก่อนได้พี่
เอาอะไรครับพี่น้อง
โอ้โห เสียงเงียบกริบ สุดจริงคันนี้ พี่น้อยเพชรบุรีนะครับพี่น้อยขายอะไหล่ญี่ปุ่นนะฮะ โอ้แน่นอน เที่ยวสองมาแล้วครับอีกคันหนึ่งนะฮะ โชคนันทวัฒน์ เที่ยวสองนี่นิมนต์จอดเลยครับ สุดยอด โอ้ จัดให้เลยครับเที่ยวสองครับสุดยอดมากเลยลูกพี่ แต่ว่าเปียกฝนมาเลยเนี่ย <laughs> เปียกฝนมาเลยเนี่ยฝนมันจะตกไหมเนี่ย โอ้ โชคนันทวัฒน์
ได้เดี๋ยวพ่อกลับก่อน
อ๋อขอบคุณครับพี่ขอบมากครับพี่ขอบมากครับอยู่ที่ไหนครับพี่ อยู่เท่าไหร่นะครับ
ดอนยาง
ดอนยางอ๋ออ๋อ ขอบมากเลยพี่ครับ เดี๋ยวส่องนะครับ เมื่อกี้ฝนตกใช่ไหมครับ หนักไหมพี่ หนักครับ สุดยอดมาก ไปวิ่งงานต่อครับทำบุญเสร็จนะครับ